วันนี้นะคะเนนจะพาเพื่อนๆไปชมเมือง Siena นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองที่ได้รับการรับรองให้เป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปี 1995 นะคะ โดยเมืองนี้นะคะตั้งอยู่ทางตอนใต้ของ Florence นะคะ ในเขต Toscany เดี๋ยวนินพาทุกท่านไปดูค่ะว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจ
นินมาจอดรถนะคะที่ลานจอดรถอิลกอมโปนะคะ ซึ่งเป็นลานจอดรถของ Siena ที่นี่มีลานจอดรถที่ค่อนข้างใหญ่มากพอสมควรเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาแล้วต้องการจะมา Siena นะคะ ก็แนะนำสถานที่ตรงนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็พอเราเดินขึ้นมาถึงปุ๊บ มาด้านบนเนี่ยมันจะมีทางที่เขียนบอกว่าไปดัวโมนะคะ ซึ่งจะเป็นโบสถ์นะคะ เราก็จะไปเลยค่ะกันเลยค่ะ
นินใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะคะ มาถึงประตูเมือง โบสถ์ด้านหน้าเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เรียกว่าซานกุยเซเป้นะคะ สร้างกลางศตวรรษที่ 16 นะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่จุดชมวิวของเมืองนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับโบสถ์นะคะ เดี๋ยวพาไป
เพื่อนๆสามารถที่จะเจอแผนที่แบบนี้นะคะ ได้ทั่วเมืองเลย จากจุดที่เลี้ยวด้านขวามือมานะคะ ให้เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ เมือง Siena นะคะ ในสมัยอดีตเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่สามารถแข่งกับ Florence ได้เลย ซึ่งถือว่ายุครุ่งเรืองของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณศตวรรษที่ 12 ถึงศตวรรษที่ 14 นะคะ โดยสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของที่นี่ก็คือการใช้อิฐสีแดงในการสร้างตึกต่างๆ นั่นเอง เดี๋ยวเพื่อนๆไปก็จะเห็นเองค่ะ ด้านหน้าเพื่อนๆนะคะ คือพระราชวังพับลิโกนะคะ ซึ่งเป็นพระราชวังเนี่ยที่สร้างประมาณศตวรรษที่ 13 และ 14 โดยใช้อิฐนะคะเรียงกัน หอคอยด้านข้างนะคะ เรียกว่าตอเรเดลมันเจียนะคะ โดยหอคอยนี้นะคะมีความสูง 102 เมตร แล้วก็เพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะขึ้นไปที่บนหอคอยเนี้ยโดยการขึ้นบันไดไปประมาณ 500 ขั้นนะคะ ก็จะสามารถไปเห็นวิวของเมืองนี้ได้เลย แต่ว่านินแนะนำนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยก็ให้ไปซื้อตั๋วเพื่อจะดูรอบเวลาการขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีการระบุเวลาที่เราสามารถที่จะขึ้นได้โดยแต่ละรอบเนี่ยจะมีเวลาประมาณ 15 นาทีในการขึ้นและลงนะคะ จัตุรัสด้านหน้าเพื่อนๆนะคะ เรียกว่าปิอาซาเดลคัมโปนะคะ หากมีการจัดงานในเมืองนะคะ ที่นี่ก็จะถือว่าเป็นจุดหลักเลยนะคะ ที่จะใช้ในการจัดงาน
หากเพื่อนๆต้องการที่จะไป ดูวิวบนหอคอยนะคะ ก็แค่เดินไปตรงฝั่งด้านนี้นะคะ มันจะมีทางเข้าแล้วก็เนี่ยค่ะหอคอยอยู่ด้านบนนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีจุดที่ดูวิวตรงนี้ของเมืองนะคะ
เราเข้ามาข้างในพระราชวังกันนะคะ โดยที่เราจะเห็นสถาปัตยกรรมด้านในของตัวปราสาทนี้นะคะ ว่าดูสิคะว่าเขาจะใช้เป็นหินนะหินเขาเรียกว่าอิฐนะคะ เรียงต่อกันนะคะ เป็นชั้นๆขึ้นไปนะคะ โดยศิลปะอย่างเงี้ยจะเป็นศิลปะที่สร้างในยุคกลาง
เพื่อนๆสามารถที่จะมาซื้อตั๋วได้ที่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดขายตั๋วนะคะ ซึ่งจุดขายตั๋วเนี่ยจะเป็นตั๋ว เข้าขึ้นไปที่ tower แล้วก็พิพิธภัณฑ์ Civil Museum อยู่ข้างๆนี้ด้วยนะคะ
ประติมากรรมด้านหน้าเพื่อนๆนะคะ ก็คือเป็นแม่หมาป่าและเด็ก2คน ซึ่งเด็ก2คนนี้นะคะ ก็คือโรมูลุส and เรมุส เป็นตำนานของการกำเนิดชื่อของกรุงโรมนะคะ โดยที่เด็ก2คนนี้ได้รับการเลี้ยงดูจากแม่หมาป่า และหลังจากนั้นเมื่อเขาโตขึ้นมาก็มีการแข่งแย่งกัน สรุปแล้วก็คือใครเป็นผู้ชนะก็จะได้เป็นชื่อของเมือง กลายเป็นว่าโรมูลุสเนี่ยก็ชนะแล้วกลายเป็นชื่อเมืองโรมนะคะ แพนมาด้านขวานะคะ ก็จะเป็นทางเข้าพิพิธภัณฑ์ Civil Museum นะคะ ในภายในนะคะก็จะมีการจัดแสดงห้องต่างๆ ซึ่งถือว่าแบบหรูหราอลังการมากๆเลยนะคะ เราเข้ามาด้านในกันแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเป็นชุดยูนิฟอร์ม ภาพวาดเฟรสโกนะคะ คือเป็นภาพจิตรกรรมนะคะ ที่วาดบนพื้นในขณะที่ยังเปียกนะคะ จะทำให้ภาพสามารถติดทนได้นานกว่าเดิมนะคะ เป็นการบอกเรื่องราวเกี่ยวกับการปกครองที่ดีและการปกครองที่ไม่ดีจะทำยังไงนะคะ ในแต่ละห้องเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นภาพที่แตกต่างกันนะคะ ห้องนี้นะคะ ปัจจุบันใช้เป็นห้องจัดพิธีแต่งงานแบบ ทางการให้กับคนที่มาจดทะเบียนนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะที่นั่งตรงกลาง2ที่นะคะสำหรับบ่าวสาว แล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ แล้วก็เก้าอี้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเก้าอี้ของพยาน แล้วก็ด้านหลังตรงฝั่งที่เป็นเก้าอี้พลาสติกเนี่ยก็จะเป็นเก้าอี้ของผู้ร่วมงานนะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องสุดท้ายของการจัดแสดงในชั้นนี้นะคะ ถือว่าอลังการมากเลยกับการเข้ามาเยี่ยมชมในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ขึ้นไปดูวิวของเมืองนี้กันเลยค่ะ วิวตรงนี้นะคะจะเป็นวิวด้านหลังของเมืองนะคะ เรากลับลงมาตรงด้านทางเข้านะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงจุดขายตั๋วเราก็แพนไปทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นจุดสำหรับการรอเพื่อขึ้นหอคอย เวลาเพื่อนๆซื้อตั๋วนะคะ ก็จะมีการระบุเวลาขึ้นไว้อยู่ด้วย
เพื่อนๆจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงหอดูดาวตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายที่เขียนว่า Avanti กับ Stop นะคะ ทุกครั้งนะคะจะขึ้นไปได้แค่ 25 คน แล้วก็ขึ้นไปได้แค่ครั้งละ 15 นาทีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นปุ๊บถ้าสมมติว่าสัญญาณตัว Stop ตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนเป็น Avanti นะคะ ก็ยังไม่สามารถขึ้นไปได้นะคะ
ทางเดินขึ้นนะคะ ค่อนข้างแคบมาก คือแบบช่องเนี่ยคือสำหรับแค่ทีละคนเดินขึ้นจริงๆนะคะ แทบจะไม่มีทางให้เดินสวนกันเลย แล้วก็ค่อนข้างจะชันนิดนึง หลังจากเดินหอบแฮกๆขึ้นมา 500 ขั้นนะคะ จะเห็นวิวของเมืองเป็นแบบนี้เลย หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะวิวแบบนี้ สวยมาก ไหนๆนะก็เดินขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ถ่ายวิวหลายๆมุมเลยค่ะ จะได้ไม่แบบเสียดายเวลาที่ขึ้นมา โบสถ์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนะคะ คือโบสถ์ซานตามาเรียนะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์หลักของที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันว่าเป็นยังไง นินก็เอาภาพนะคะ จากรอบๆหอคอยนะคะ มาให้เพื่อนๆดูว่าในแต่ละมุมนะคะ เพื่อนๆจะเห็นภาพเป็นแบบไหนนะคะ ตอนขาลงเลยได้ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นหน่อยนะคะว่าช่องเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งตอนขึ้นมาเนี่ยไม่กล้าถ่ายเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะ ตอนขาลงก็จะแบบทยอยลงกันนะคะ ค่อนข้างชันมากพอสมควรเลยเวลาถือตอนถ่ายไปเนี่ยนะคะ ก็กลัวเหมือนกันว่าจะเหยียบบันไดแล้วหล่นลงไป
ถนนนี้มันมีคนเดินเยอะมาก
เมื่อลงมาจากหอคอยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็แค่เดินตรงจากหอคอยเนี่ยข้ามผ่านจากจัตุรัสเนี่ยค่ะไปอีกถนนที่อยู่ข้างหลังตึกที่อยู่หลังจัตุรัสเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นถนนที่เหมือนกับเป็นถนนโซนช้อปปิ้งเลย มีของขายมีร้านอาหารมี souvenir เต็มไปหมดเลยค่ะ และถนนเนี่ยก็จะมีคนเดินค่อนข้างเยอะเลยถือว่าคึกคักทีเดียวเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปทางโบสถ์ซันตามาเรียกันนะคะ
ข้างหน้าเพื่อนๆนะคะ คือโบสถ์ดูโอโมดิ Siena นะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์หลักประจำเมืองนะคะ มีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างโดดเด่นมาก เป็นโบสถ์ที่สร้าง สไตล์โกธิกนะคะความแตกต่างของโบสถ์โกธิกแบบนี้ก็คือมีการใช้หินอ่อนนะคะ แทนที่จะเป็นการใช้หินนะคะ ดูแปลกเลยดูโดดเด่นมากนะคะ คือแผนที่ของ ดูโอโมดิ Siena นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะห้องต่างๆที่เพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ ก็จะเป็นห้องแบบนี้นะคะ ตรงนี้นินคงไม่ได้เข้านะคะ แล้วก็จะมีค่าเข้านะคะ อยู่ที่ประมาณ คนละ 16 ยูโรนะคะ อันนี้ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการที่จะซื้อตั๋วนะคะ ซึ่งมันมีตั๋วแบบรวมอยู่แล้วนะคะ ก็คือตัว 21 นะคะ จะมีโบสถ์ มีห้องต่างๆที่อยู่ในโบสถ์นี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ ซึ่งห้องต่างๆนี้ก็คือห้องตามนี้เลยนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าแค่ต้องการเข้าโบสถ์อย่างเดียวก็จะมีราคานี้นะคะ
เมื่อเพื่อนๆมาทางฝั่งตรงข้ามของโบสถ์ซันตามาเรียนะคะ ก็จะเจอซานตามาเรียเดลาสกาล่านะคะ ซึ่งที่นี่นะคะในอดีตเคยใช้เป็นโรงพยาบาลเก่ามาก่อน และก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลนะคะ ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปที่ยังเหลือรอดอยู่นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะโรงพยาบาลแห่งนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ แล้ว ซึ่งมีการจัดแสดงเกี่ยวกับห้องต่างๆของโรงพยาบาลในขณะนั้นนะคะ ที่ยังเหลือรอดอยู่ รวมถึงการจัดแสดงวัตถุที่มีการค้นพบในอดีตของที่ใช้ในโบสถ์นะคะ ซึ่งเวลาเพื่อนๆไปก็สามารถที่จะไปดูได้นี่ก็ว่าน่าสนใจเดินนะคะ มันจะไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวนะคะ มันจะมีแบบ2ชั้น3ชั้นเลย ลึกมากแบบยิ่งเข้าไปยิ่งลึก เหมือน Holy Grail เลย เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ลึกลับซับซ้อนมากตั้งแต่นินเคยเข้าพิพิธภัณฑ์มา ยิ่งเดินยิ่งกลัวเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เลยทำให้เราค่อนข้างจินตนาการไปไกลไปหน่อย วันนี้นิ้งก็ขอจบการนำเที่ยว Siena เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ถ้าชอบนะคะก็สามารถกดไลค์กดติดตามกันได้นะคะ เจอกันในทริปหน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวพามาให้ชมอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ